แน่นอนค่ะ เพราะว่าผมดูแลผมดีอ่ะ
เป็นไง
ทำเนี่ย
ฮะ
ขอบคุณค่ะพี่ปิยเนต
ไปสอง
อังเปาลงไลฟ์กี่โมง ไม่แน่ใจค่ะ ว่าจะลงไลฟ์กี่โมง
ตัวไปไหนตัวอยู่บนนี้
ไม่รู้เล่นวันนั้นแหละพี่ยศ
เอานะ หนึ่ง
พี่ดิวคือสุด ไม่ได้เดี๋ยวบิน เดี๋ยวบิน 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 ทุกคนพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่แล้ว
ยึดก่อน
อังเปาสวยมาก ใช่อะไรผมสวยจังสระผมปกติค่ะ
แกวันนั้นก็ดึกดึกขึ้นมาเลย
ขอบคุณค่ะพี่อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก อันนี้พี่จูนกับพี่ดิว แล้วก็พี่ครีม พี่ครีมคนไม่เต็มนะ
ได้แต่สองทางมันเทคอนโดเลย ได้ไหม
ขอบคุณ ดอกกุหลาบค่ะ
ห้องจูนก็ได้
ไม่ได้เอามา
ห้องวิดีโอไอโฟน
ไม่ไหนก็อัดกล้องคลิปนึงส่งเขาห้อง
โอเค
ได้ไหม
หนูนึก